วุฒิเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ก็เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ มิสเตอร์ผีกับมิสเตอร์เบเวเดียแฟนหล่อหน้าตาทั้งสองเหมือนฟิลกับพีเอ็มเปียบ
เรื่องนี้ไปบอกทุกคนที่โรงเรียนแล้วก็
มิสเตอร์ผีเสียงพาเด็กชายที่พิพัฒน์การสิริ มิสเตอร์เบเวเดียเสียงพานายธนพัฒน์ประชุมพร เมื่อกี้ปาปาฝันเห็นปาปาฉี่รถที่นอนโดนเพื่อนหัวเราะเยาะอีกแล้ว
อ้าวเปาเปาตื่นแล้วก็รีบแต่งตัวไปโรงเรียนสิลูก
สวัสดีค่ะลิลลี่เสียงภาพพรธิราอายุพูนทรัพย์ชื่อชื่ออุ๋มอิ๋มไงอันนี้นี่เด็กหญิงสุภาษาชัยวงศ์ไง
เปาเปาไม่สบาย
มิสเตอร์ผีอันนั้นมันฟิลมิสเตอร์เบเวเดีย อันนั้นมันเป็นพีเอ็มไง
โรงเรียนไม่ไหวแล้วล่ะครับ แต่ยังไม่สบายเหรอ
ณัฐพงษ์ซาจาหน้าตาเหมือนเด็กชายที่ติวุฒิซาจาชื่อชื่อที่ติวุฒิ
แม่อะไรอะครับตัวอะไรอะครับอยู่นอกหน้าต่างนั่นนะครับ ฮะอะไรเหรอ
ข้าวเหนียวน้อยร้องเพลงกับน้องบานี่กับพี่บานี่
เลยนี่นา
ทวิงเคเป็นชายวัดบานี่เป็น บี เอ็ม
โอ้โอ๊ย
นามิดะคุงแม้หน้าตาจะเหมือนกับเด็กชายณัฐพงษ์ซาจาชื่อชณัฐพงษ์
ผมมาไม่สบายจริงๆนะคะ
อันนี้ ลำธารกับวุฒิ
จริงด้วยตัวก็ร้อนหน้าก็แดงขนาดนี้
สิบห้ายี่สิบเอ็ด แฟนหล่อแฟนสาวหน้าตาทั้งสองเหมือนทิติวุฒิกับฟ้าเปียกส่วนเพริดอเป็นโบลิ่งไงนี่โบลิ่งไง
ร้อนอะไรแน่ๆเลยอะ รีบพาเปาเปาไปหาหมอหน่อยเร็ว
อันนี้ถูกสแกรี่บานี่ ข้าวเหนียวน้อยเป็นแก้มไงอันนี้แก้มไง
จังเลย
ได้ยินเสียงแม่วัยยี่สิบปีเสียงพานุไงอันนี้
ตัวร้อนไม่สบายมากเลยนะ
อันนี้เฟสไง
ต้องรีบพาไปโรงพยาบาล
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวข้าวเหนียวน้อยใจร้ายเดี๋ยวก็จะตีแรงๆตีบานี่เลยนี่กันแม่
ไปโรงพยาบาล
ณัฐพงษ์ซาจ๋าน่ารักแม่หน้าตาจะเหมือนกับเด็กชายณัฐพงษ์ซาจ๋าแต่ไม่ใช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 ่ เดี๋ยวแม่ใจร้ายเดี๋ยวก็จะตีเดี๋ยวข้าวเหนียวน้อยดุข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียวน้อยฉันเกลียดบานี่ที่สุดในโลกเลย
ไม่ต้องห่วง มีนี่ ช่วยไปหยิบหีบเข็มของปู่
ข้าวเหนียวน้อยร้องเพลงกับน้องบานี่กับพี่บานี่ทวิงเคนเป็นชัยวัฒน์บานี่เป็น บี เอ็ม น้องบานี่กับพี่บานี่นะมันมามองกับ บี เอ็ม เดี๋ยว ข้าวเหนียวน้อยจะดุเฮลโลคิดเดี๋ยวดูเดี๋ยวบานี่ข้าวเหนียวน้อยไม่รักบานี่ที่สุดในโลกเลยฉันเกลียดบานี่ที่สุดบานี่มันมอสกับ บี เอ็ม อันนี้ธนโชแซ่จ๋าวอันนี้ผิดชะกรไง
ฝังเข็มของปู่หรือยัง ลุกขึ้นมาวิ่งปลอได้ทันทีเชียวล่ะ
อืมแต่นี่มันกลิ่นอะไรกันเนี่ย
จะมาร้องเพลง Submarine Hoody and Bros ทวิงเคเป็นชายวัดบานี่เป็น บี เอ็ม
เข็มใหญ่ๆแบบ
มิสเตอร์ผีกับมิสเตอร์เบวเดีย
ปล่อยพลังลม
กังฟูตาแพนด้าเข็มฉีดยาใส่หัวป้าเปาป้าเปาเป็นธนโชคอันนี้นี่ นี่นี่ตะยังไง อันนี้นัด น่ารักมากเลย
เห็นฝีมือ
ป้าป่าแพนด้าพ่อหมีเป็นธนภัทรประชุมพร
ได้ทันทีเชียวล่ะ
อืมแต่นี่มันกลิ่นอะไรกันเนี่ย
เอ๊ะ
เอ๊ะ
แม่หมีแม่หมีเป็นชมพู่แม่หมีไม่น่ารักสีรถที่นอนเดี๋ยวมีมิสเตฟานี่แม่หมีไม่น่ารักเลย
หรือว่าเปาเปา จะมีเพื่อนผมนะสิครับมันดันมาเห็นผมตอนตากที่นอนที่เปียกฉี่อยู่พอดีป่านเนี้ยคงรู้กันหมดทั้งโรงเรียนแล้วล่ะครับ
เดี๋ยวป้าป้าร้องไห้เดี๋ยวโดนเพื่อนหัวล้อเดี๋ยวโดนเพื่อนหัวเราะเยาะแล้ว
หรือยัง ลุกขึ้นมาวิ่งปลอได้ทันทีเชียวล่ะ
อืมแต่นี่มันกลิ่นอะไรกันเนี่ย
เอ๊ะหรือว่าเป่าเป่า
นี่นัด ฉี่รถที่นอนเด็กมิมิสแตมพานี่เพลง Submarine
อย่า
Hoody เสียงภาคโดยเด็กหญิงชุติกาและผู้ซับชาชเบอร์ลิงคุณสาวตั้งกล้องสองพฤติกรรมแฟนตอนนอนเติมมาโดยย้อนหลังให้ตะลึง
ขึ้นมาวิ่งปลอได้ทันทีเชียวล่ะ
บรอนเสียงภาคโดยเด็กหญิงสุพรรษาชัยวงศ์ชลชนาม
เอ๊ะหรือว่าเป่าเป่า
ฮันนี่เมตีแอบเพิ่มมาซอรัตกาลิริจ้า เรนโบว์แดชพาราสไปรส์
ก็จะมีเพื่อนผมนะสิครับเป่าเป่านายฉี่รดที่นอนนี่นะ แย่แล้วเจ้ามิกเห็นเข้าซะแล้วถ้ามันเอาเรื่องนี้ไปบอกทุกคนที่โรงเรียนแล้วก็
เป่าเป่าฉี่รดที่นอน เป่าเป่าฉี่รดที่นอน
โอ้
เป่าเป่าฉี่รดที่นอน
ไม่จริง ไม่ อ้าว
먼저 어디로 가 타나 고 싶어 기분이 드러내도 가래
ก็รีบไปโรงเรียนลูก สบายอะครับแม่
마침 우린 이미 바다 같이 와서
ไม่ไหวแล้ว
내 산타나가 더
ไม่สบายเหรอ
없네
แม่อะไรอะครับตัวอะไรอะครับอยู่นอกหน้าต่างนั่นนะครับฮะอะไรเหรอ
Submarine
ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่นา
Submarine
โอ้โอ๊ยตายแล้วทำไมร้อนอย่างนี้เนี่ยเห็นหรือยังล่ะครับแม่ว่าผมไม่สบายจริงๆนะครับ จริงด้วย
저기 너 른 자수함에 숨어볼까 아무도 난 찾지 못한
ร้อน หมอหน่อยแล้ว
게
ไปหา
하늘바람을 왜 두고 왔는데
เปล่าๆนะสิ
나 는 이제 야 숨어 수 있 네
สบายมาก พาไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้แล้วล่ะ
두 눈이 마저 염셔 로빈이 나고
ไปโรงพยาบาล
바다서 물고기와 인사하고서 밤인지 낮인지도 모른 채
ต้องกลัว
웃어보나 다다
เข็มของปู่
아수 옹다 이고 사사반자지 남야라 노라해 With the starlight
ทำไมมันใหญ่อย่างนี้
내 미소와
เข็มใหญ่ๆ
함께 나란히 잠이 드는 지바 Feel so good, feel so good, so good, so good. So good, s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 o good. Ooh.
ก็จะมีเพื่อนผมนะสิครับมันดันมาเห็นผมตอนตากที่นอนที่ โอ้โอ้ เป่าเป่าไม่สบายอะครับแม่ ผมไปโรงเรียนไม่ไหวแล้วล่ะครับ แม่ไม่สบายเหรอไหนดู เออเออแม่อะไรอะคะตัวอะไรอะคะ
อุจบดาดาดา
ฮะ
อาซึอดาอิโกเอซาบันจาจีนามยาราโนราเฮ With the starlight
ตายแล้วทำไมร้อนอย่างนี้เนี่ย
เนมิโซ วะ
หรือยังล่ะคะแม่
함께 나라 히자 미다 난지반
ผม สบาย ตัวก็ร้อนร่างกาย
누가 보다 다다
ต้องเป็นอะไรร้ายแรงแน่ๆเลยอ่ะพ่อจ๋าพ่อ
함께 이 거 십던 내 와 둘 이 감 까 태시간 속에 With the starlight
รีบพาไปหาหมอหน่อยเร็ว อะไรเหรอคะแม่
너 이 품에
เปล่านะ ตัวร้อนไม่สบายมากเลยนะ
안 겨 나라 히자미다 난지반
เรื่องแค่นี้เองไม่จำเป็นต้องไปโรงพยาบาลให้เสียเวลาหรอก
Baby, you make me feel so good.
ไปโรงพยาบาลไหมคะ ว่าไงนะคะ
Baby, you make me feel so good.
จะฝังเข็มทำให้ไม่ต้อง ไม่ต้องห่วงมีมี่ช่วยไปหยิบหีบเข็มของปู่ที่ห้องให้หน่อยสิ
ได้เลยค่ะ นี่ค่ะคุณ
Thank you thank you
ทำไมมันใหญ่อย่างนี้ล่ะคะคุณปู่
เข็มใหญ่ๆแบบนี้